สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราอยากจะพามาดูกฎหมายหนึ่งที่เรียกได้ว่าค่อนข้างจะเป็นกฎหมายที่มีการพูดถึงเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็เรียกได้ว่ามีหลายๆคนเนี่ยนะครับผมคิดว่ามันเป็นกฎหมายที่รุนแรงเกินไปหรือเปล่า แต่ในอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมีคนเห็นด้วยอย่างล้นหลามเยอะมากๆเลยนะครับ กฎหมายนี้นะครับผมคือกฎหมายใหม่ของประเทศจีนที่จะมีผลบังคับใช้ใน 1 มกราปีหน้านั่นเองครับ กฎหมายนี้นะครับผมคือกฎหมายที่ให้นักกีฬาของจีนเนี่ยนะครับผมสามารถตอบโต้คู่ต่อสู้หรือว่าคู่แข่งได้นะครับผมถ้าหากเกิดพวกเขาเนี่ยนะครับถูกเหยียดเชื้อชาติเหยียดประเทศนั่นเองนะครับผมก็เรียกได้ว่าโดยปกติแล้วเนี่ยความรุนแรงหรือว่าการตอบโต้กันอาจจะเป็นเรื่องที่รับไม่ได้แล้วถูกไหมในยุคนี้เนี่ยแต่ถึงแม้ว่าจะมีกฎว่าเฮ้ยเราห้ามมารุนแรงเราห้ามมาเหยียดเราห้ามใช้กำลังกันในการแข่งขันเนี่ยมันก็ไม่สามารถหยุดพวกพฤติกรรมเหล่านั้นในการแข่งขันได้ถูกไหมเราก็เห็นได้ในแทบจะทุกกีฬาเลยนะครับว่าการกระทบกระทั่งกันเนี่ยมักจะเกิดขึ้นเสมออย่างในฟุตบอลเองเนี่ยการเหยียดเชื้อชาติการเหยียดคนผิวดำนะครับผมหรือว่าการเหยียดคนเอเชียเองก็มีเกิดขึ้นมาตลอดเวลานะครับเรียกได้ว่าทำให้หลายๆคนเนี่ยก็มองว่ามันกลายเป็นเรื่องปกติของการแข่งขันกีฬาไปแล้วแต่จีนเนี่ยดูเหมือนจะไม่มองแบบนั้นนะครับท่ามกลางกระแสโลกที่ในตอนนี้เองเนี่ยมีความเกลียดชังเกิดขึ้นจำนวนมากนะครับจีนเองเนี่ยเลือกที่จะต่อสู้กลับแล้วนั่นเองนะครับผมโดยปกติแล้วเนี่ยเราคงจะบอกว่างั้นเราก็ยอมเขาไปเถอะเขาก็แย่ไปเราไม่จำเป็นต้องแย่แบบเขาแต่คำพูดนี้เองเนี่ยมันอาจจะฟังดูพ่อพระนะครับผมสำหรับคนทั่วโลกถูกไหมคือถ้าเป็นผมเองผมก็คงจะทำแบบนั้นได้อะแบบเราก็เฉยๆอะมึงด่ากูแล้วไงวะกูไม่ได้เป็นแบบนั้นนี่อะไรแบบนี้นะครับแต่พูดกันตรงๆเลยนะครับผมมันก็ไม่ใช่ทุกคนจะเป็นแบบนั้นถูกไหมแล้วคนหลายๆคนเนี่ยก็คงไม่มีใครชอบหรอกเวลาเราถูกมาว่าโคตรเง่ามาว่าตัวของเราหรือว่ามาว่าที่ที่เราอยู่ที่ที่เราเชื่อมั่นซึ่งหลายๆคนก็อาจจะรักชาติถูกป่ะการที่เรามาโดนแบบนั้นเนี่ยโอ้ไอ้ลิงเหลืองไอ้ชาติไร้ความพัฒนานู่นนี่นั่นบางคนอาจจะชอบไงแต่แบบว่าในบางครั้งที่มันด่าถึงตระกูลด่าถึงตัวเราอะด่าถึงที่มันไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งที่เราไม่ชอบอะมันก็อาจจะเจ็บแล้วก็รู้สึกว่าทำไมเราต้องมาโดนอะไรแบบนี้แล้วก็กฎที่มีอยู่มันก็ไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์เลยนั่นเองครับจีนก็เลยจำเป็นต้องออกกฎหมายนี้มาซึ่งคนที่เห็นด้วยเนี่ยก็บอกว่าแน่นอนเราเห็นด้วยเพราะว่าตอนนี้เองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกระแสการเหยียดผิวที่อาจจะดูมีอยู่ตลอดเวลานะครับแต่ตอนนี้กระแสการเหยียดเอเชียเองอ่ะมันมาแรงมากๆเลยตั้งแต่โควิดถูกไหมไม่ว่าคุณจะเป็นคนประเทศไหนก็ตามอ่ะแค่เราเป็นอาตี๋อย่างเงี้ยโดนด่าแล้วนะครับผมหรือบางทีเนี่ยโดนพุ่งเข้ามาทำร้ายเลยด้วยซ้ำไปผมเองเนี่ยก็อยากจะให้โลกนี้มันไม่ต้องมีการเหยียดกันหรอกแต่มันก็เป็นคำพูดที่มันเป็นไปไม่ได้อะถูกไหมมันก็ต้องมีอยู่แล้วนะครับบางทีเราดูคลิปใน YouTube เองเนี่ยเราดูคลิปคนเอเชียสู้กลับอะแบบเอ้ย โดนคนดำเข้ามาหาเรื่องคนเอเชียเนี่ยสวนกลับเลยอะไรแบบนี้เราก็แอบดีใจนะถึงผมเองจะไม่ได้สนับสนุนความรุนแรงอะแต่พูดตรงๆว่าก็มีแอบดีใจกันบ้างแบบรู้สึกว่าจะยอมให้เขามาทำร้ายแบบนี้ต่อไปก็มันก็ไม่จบสักทีอะถูกไหมเราจะใช้เหตุผลกับคนแบบนี้มันไม่ได้อะคือไม่ใช่เหตุผลจะแก้ปัญหาได้ทุกอย่างบนโลกจริงๆอะผมรู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะแบบสมมุติอุ้ยเขามาต่อยเราเราบอกคุณมาต่อยผมทำไมเนี่ยแม่งต่อยกูอีกหมัดแล้วมั้งก็เรียกได้ว่าถูกป่ะไม่ใช่ทุกเรื่องในโลกจะแก้กันได้ด้วยปัญหานะครับไม่ใช่ทุกคนจะเปิดรับฟังอะบางทีผมก็เลยแบบแอบสนับสนุนตรงนี้นิดๆเหมือนกันนะครับแต่ใจนึงเนี่ยเราก็รู้สึกว่าไม่ได้สนับสนุนความรุนแรงอะไรแต่แบบบางคนน่ะมันแก้ไม่ได้จริงๆอ่ะบางคนแม่งแบบโอ้รุนแรงก็รุนแรงไปเลยอะครับก็เรียกได้ว่าบางทีเนี่ยผมพูดตรงๆเลยว่าส่วนหนึ่งของใจผมอะก็สนับสนุนกฎหมายนี้นะแต่อีกครึ่งหนึ่งของใจเนี่ยก็ไม่ได้สนับสนุนนะครับผมรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นการส่งเสริมความรุนแรงหรือเปล่าแต่แบบในเมื่อเราเป็นผู้ถูกกระทำอะผมพูดตรงๆเลยว่าผมอาจจะไม่ได้คนจีนนะแต่ตัวของผมเองอะคืออาตี๋มาเลยถูกไหมเชื้อจีนนี่มากกว่าเชื้อไทยในตัวอีกนะครับคือเชื้อไทยนี่มีอยู่กระป๋อยเดียวที่เหลือจีนหมดเลยนะครับผมก็แบบเป็นอาตี๋สุดๆอะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะครับผมเราเองก็อาจจะเคยโดนเหยียดมาแบบในเชื้อชาติในแบบอะไรแบบนี้เราก็รู้สึกว่าแบบทำไมวะมึงเป็นคนขาวแล้วไงวะแล้วกูเป็นคนผิวเหลืองกูผิดตรงไหนวะกูเป็นคนเอเชียกูทำอะไรผิดทำไมมึงมาว่ากูทำไมอะไรแบบนี้นะครับผมก็เรียกได้ว่า ก็รู้สึกว่าใจหนึ่งอะเห็นด้วยจริงๆนะครับผมแต่ใจหนึ่งก็รู้สึกว่าต่อต้านความรุนแรงนะครับแต่ในกฎหมายนี้เองเนี่ยเขาก็ไม่ได้บอกว่าให้ใช้ความรุนแรงนะอันนี้บอกเอาไว้ก่อนกฎหมายเนี่ยบอกว่าเราสามารถมีมาตรการในการตอบโต้ได้แต่ไม่ได้ระบุว่ามันต้องมีอะไรบ้างนะครับก็เรียกได้ว่าอาจจะตอบโต้ด้วยวาจากลับไปหรือเปล่าหรือว่าอาจจะตอบโต้ด้วยกำลังกลับไปอะไรแบบนี้ก็คงต้องมาตีความกันอีกทีนึงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยนะครับผมก็ยังไม่ได้บังคับใช้นะครับเป็นกฎหมายที่เพิ่งปล่อยออกมาจะใช้กันในปีหน้าถ้าถามตัวผมเองนะครับวิธีในการที่จะหยุดเรื่องราวนี้ให้ได้อะกฎหมายนี้มันอาจจะช่วยทำให้แบบเราสามารถมีอะไรตอบโต้กลับไปได้แต่มันไม่ได้เป็นจุดที่ทำให้เรื่องนี้มันหยุดได้ถูกไหมมันอาจจะทำให้น้อยลงได้ถ้าแบบว่าเฮ้ยพูดมาเดี๋ยวโดนชาวเอเชียซัดคืนนะอะไรแบบนี้แต่วิธีที่จะหยุดไอ้ความรุนแรงพวกนี้ได้จริงๆเนี่ยหยุดการเหยียดได้จริงๆอ่ะเราควรจะมีกฎหมายที่รุนแรงนะครับในการที่มาจัดการกับคนเหล่านี้ที่แบบว่าเฮ้ยคุณมาเหยียดคนอื่นคุณมาทำร้ายคนอื่นคุณมาย่ำยีคนอื่นอย่างเงี้ยมันควรจะมีบทลงโทษที่รุนแรงเช่นนักฟุตบอลพูดจาไม่ดีนะครับแล้วกล้องจับได้เนี่ยว่าพูดจริงๆอาจจะโดนลงโทษด้วยการแบนทั้งซีซั่นไปเลยคือหลายๆคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันแรงเกินไปหรือเปล่าแต่ถ้าเราไม่ได้ทำอะไรแรงๆเนี่ยถ้าเราไม่ได้ใช้ยาแรงอ่ะถูกไหมเฮ้ยเราบอกว่าถ้าพูดเนี่ยโดนปรับนะแน่นอนเลยครับมันโดนปรับกี่บาทเองนะฟุตบอลมันรวยอ่ะมันไม่สนใจอยู่แล้วมันก็พูดใหม่ทำใหม่มันเหมือนใช้ยาเบาเราเชื้อมันดื้อยาใช้ไปก็ทำอะไรไม่ได้อะถูกป่ะมันเบาเกินก็เรียกได้ว่าควรจะเพิ่มมาตรการความรุนแรงตรงนี้ให้แบบว่าถ้าใครทำพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยให้มันรุนแรงเท่ากับคุณไปทำร้ายคู่แข่งด้วยมือด้วยหมัดเลยเหมือนแบบว่าคำพูดวาจาเองอ่ะบางทีก็รุนแรงเหมือนกับการใช้กำลังเหมือนกันนะมันบาดเข้าไปลึกในใจเนี่ยบางทีมันเป็นแผลใจที่ติดกับตัวใครบางคนไปตลอดเลยเพราะฉะนั้นเองจุดประสงค์ของประเทศจีนที่ทำกฎหมายนี้ขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อที่ว่าจะป้องกันศักดิ์ศรีของชาติหรือป้องกันศักดิ์ศรีของผู้คน ที่เป็นผู้คนแบบเดียวกันก็คือคนเอเชียนั่นแหละ Asian hate มันมาแรงเหลือเกินถูกไหมเขาก็ทำกฎหมายนี้มาเพื่อเหตุนั้นจะบอกว่าจีนจะทำอะไรได้มากกว่านี้ไหมจะบอกว่าจีนสามารถเปลี่ยนกฎของฟุตบอลทั้งโลกได้เลยไหมมันก็คงไม่ได้ถูกไหมอย่างมากก็ได้แต่รณรงค์ซึ่งรณรงค์เองเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่ามันจะได้ผลซึ่งจีนเองก็มองว่างั้นตอนนี้นี่อาจจะเป็น solution ที่ดีที่สุดของพวกเขาแล้วในการที่จะตอบโต้กับความเกลียดชังการเหยียดหยามการเหยียดเชื้อชาติการเหยียดตัวตนการเหยียดประเทศนั่นเองหลายๆคนออกมาเห็นด้วยนะครับแต่หลายๆคนก็ออกว่ารุนแรงเกินเหตุไม่ได้เห็นด้วยไปสำหรับผมเองเนี่ยพูดกันไปแล้วว่าพูดกันตรงๆว่าในใจหนึ่งเนี่ยผมก็เห็นด้วยเหมือนกันนะครับเพราะเรียกได้ว่าบางทีเราโดนเนี่ยโดนอย่างเดียวเลยอ่ะเราไม่รู้จะตอบโต้กลับยังไงเลยอ่ะแล้วเราตอบโต้ไม่ได้ด้วยหรือบางทีเราอาจจะรู้สึกว่าการตอบโต้ไม่ใช่สิ่งดีอะไรแบบนี้แต่แบบบอกไปมึงก็ไม่ฟังอ่ะให้กูทำยังไงวะมันก็แบบเป็นความจริงที่โหดร้ายของโลกแล้วกันนะครับผมพูดกันแบบนี้แต่ครึ่งหนึ่งของใจก็ไม่เห็นด้วยเพราะฉะนั้นเองเนี่ยมุมมองต่อกฎหมายอันนี้เองอ่ะมันยังมีความ bias ของความที่ว่าเราก็เคยโดนแบบนี้มาตัวผมเองก็เป็นอาตี๋เหมือนกันผมก็เลยมีความเห็นด้วยเยอะก็เลยเรียกได้ว่าอาจจะ 50-50 แล้วกันนะครับผมในความเห็นของผมในตอนนี้สำหรับท่านผู้ชมเนี่ยคิดเห็นยังไงนะครับผมก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาด้านล่างได้นะครับแต่ขอบอกไว้ก่อนว่ากรุณาใช้คำสุภาพกันด้วยละกันนะครับผมยังไงในวันนี้นะครับหมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนก็หวังว่าเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นความรู้ใหม่ที่น่าสนใจให้กับทุกคนนะยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Mystery World นะครับ